กระจก โอ้ย <laughs> กระจาย ว้า ไม่มีเหลือครับโอ้โห กีถลอกหมด สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เจอจอมโหดพอดีครับ กำลังรื้อเศษปูน บ้านเก่าๆครับ แต่เศษปูนค่อนข้างจะเยอะ ทั้งคานทั้งอะไรเอาไปหมดเลยนะ ต้องงัดออกให้หมดเลยครับ เขาจะเจาะเขาจะทะลวงไส้ครับ เพราะว่าเขาทำงานโหดมาก เขาไม่กลัว อะไรทั้งนั้น เสร็จเลยครับระวังกระเด็นนะ ระวังอย่างเดียวครับเศษปูนกระเด็นเข้ากระจก เวลางัดครับ เศษมาแล้วครับโอ้ยเศษปูน โอ้ ควันออกเลยครับ ตรงนี้กระจายแน่ ไม่มีเหลือครับ <laughs> ท่าตะครุบ เราชอบอย่างเดียวคือท่าตะครุบครับ เห็นไหมท่านี้ เป็นไง ท่านี้ ไม่มีเหลือครับ นี่แหละ นี่เขาเรียกท่าจิ้มครับ กระจายแน่นอนงานนี้ โหดสุดโหดครับ ท่าจิ้ม โอ้จิ้มเลย <laughs> เขาเรียกว่าท่าสุดโหดครับ ท่านี้หาดูยากๆครับ มีที่นี่ที่เดียว หัวหน้าจร๊ยสายโหดครับ รถเอามาทำงานครับไม่ใช่รถเอามาจอด สโลแกนของหัวหน้าจร๊ย เอาแล้ว เฮ้ยตรงนั้นมันเหล็ก ต้องเอาไปขายครับ เหล็กหรือไม้ เดี๋ยวเขาโมโหนะ ถ้าไม่เตะยังไงเขาโมโห กระจายหมดแหละ นี่เห็นไหม อย่าเอ้ยท่านี้เราจำได้ครับอุ้ย ท่าตะครุบครับ เอ้ย โหดสุดจัดประหลัดบอกครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดจึ๊กๆด้วย <laughs> โอ้ ยอมรับเลยครับในฝีมือความโหดของเขา เราการันตีได้เลยว่า ดูแล้วไม่น่าเบื่อครับ ไม่ว่าจะขับคันไหนครับ ไม่ว่าจะคุณปู่ไม่ว่าจะเอ้ยอู้ เศษหินครับระวังอย่างเดียวคือกระจกนะถ้าโหดเกินครับ มันเหมือนหนังกระติกเลยแหละ หรือว่าเวลาเศษปูนมันกระเด็นเข้าอ่ะ มีกระจกมีโอกาสแตกได้ครับ ต้องใจเย็นๆเอ้ยงัดเลยครับ อันนี้งัดเลยนะ ไม่ค่อย จะเท่าไหร่นะแค่นี้จิบจิบครับ เดี๋ยวฟันปีศาจไว้อู้ เราจะรวบรวมคลิปโหดๆไว้ ให้ FC ได้ดูกันครับเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ไปไหนเราจะติดตาม หัวหน้าจร๊ยสายโหดครับ ไม่ว่าจะขับแคทไม่ว่าจะขับคุณปู่ไม่ว่าจะขับ ฮิตาชิ ZX คันนี้ครับ เหล็กเอาไปขายได้ ระวังอย่างเดียวคือกระจกครับ ถอยก่อน โหดพอแล้ว มันมีอีกเยอะครับ <laughs> มีอีกเยอะที่ ให้ได้ดูครับวันนี้เราจะอยู่ตรงนี้ทั้งวันแหละ แล้วก็ให้ดูหลายๆคลิปครับ ให้ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ เฮ้ยเขาเจออะไรวะ โอ้ควันออกเลยครับ อ๋ออึ่ง <laughs> เจออึ่งครับ เขาจะเป็นคน ใจบุญใจกุศลมาก เอาอึ่งไปปล่อย งัดคานครับ เนี่ยวิธีการงัดคานงัดอย่างนี้ เนี่ยงัดแบบนี้ เอ้ยยกล้อหลัง <laughs> กระดกกระดก แต่ว่าสมัยก่อนเขาทำแข็งแรงมากนะ อ่ะตรงนี้ต่อเลยครับ กระจก โอ้ย <laughs> กระจาย ว้า เออ ไม่มีเหลือครับโอ้โห กีถลอกหมด จัดประหลัดบอกครับ แน่นอนมาก